เจอกันอีกแล้วครับผม แทบจะเรียกทุกอาทิตย์แล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้เข้ากรุงเทพตลอดเลย ก็ วันนี้เดี๋ยว เอารถเข้าไปให้ นทร เช็คแล้วก็ใส่ของจุกจิกจุกจิกนิดหน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา มีภารกิจ2ที่ ที่แรกตอนเช้าเนี่ย จะต้องไปถ่ายโปรโมทงาน meeting ครบรอบ 50 ปี Celica แล้วก็ อีกงานหนึ่งก็น่าจะช่วงเย็น เป็นงานของ พี่เล็กโปรเจกต์ M งาน 90 Lover ที่ตลาดมะลิ ก็ถือว่าเป็นการไป survey สถานที่ในตัวเลยว่า เพราะว่า Celica เราก็จะจัด meeting ที่นั่นเหมือนกัน ก็ไปดูสถานที่กันเลย แต่ว่า น้ำจะท่วมหรือเปล่า ให้ดู ตอนนี้ คือฝนตกตลอดเลย ขับมานี่ฟ้าก็สีแบบเนี้ยตลอดเลย ไม่เป็นไร ตกก็ไปทั้งฝนตกตกนี่แหละ แล้วเจอกัน จะถึงอู่อยู่แค่เอื้อม 5 นาทีแล้วตรงเนี้ย ใครอ่ะ เฮ้ย หมอดิวนี่ เจน 7 ซูเปอร์ชาร์จ
ตอนข้างหลังไม่ติดข้างหน้าติดไหมอ่ะ
ติดมันเป็นดวงเดียวเอง
ดวงเดียวเหรอ
ดวงในเนี่ยมั้งเป็นดวงเดียวเองพี่มันไม่ได้นั่น มันเหมือนไม่แน่นอ่ะ มันขั้วไม่ดีอ่ะ
ทำไฟท้ายครับ รอบที่แล้วไฟมันชอบติดติดดับดับ ก็เลยเอามาให้น้าเช็ค แต่พอถึงโอ้ สรุป ไม่เป็นไรเลย รถกลัวอู่ ประมูลเก็บไว้ตั้งนานแล้วไม่มีโอกาสออกมาใส่วันนี้เอามาใส่ซะเลย แต่ งานหยาบตรงที่ว่า มันใส่เลยไม่ได้ครับเพราะว่า มันติด roll bar เพราะตำแหน่งที่มันจะ ต้องเข้าไปคือมันต้องอยู่ใต้แผ่นพลาสติกแผ่นนี้ แล้ว พลาสติกแผ่นนี้มันก็ถูกหนีบไว้ด้วย roll bar อันนี้ มาดูกันว่า มันจะ อ้าออกสักนิดได้ไหม ใส่ได้แล้ว โอ้ย ลุ้นควายนิ้วแทบขาด ไม่ใช่เสียวนะเสียวหัก กรอบเหลือเกินพลาสติก นี่ เสียแสงมันจะสะท้อนนะฮะ เรียบร้อย สวัสดีครับ หน้าง่วงๆหน่อยวันนี้ กำลังไป บ้านพี่ปิยะครับพี่ที่จะมาถ่าย โปรโมทงานให้เรากันนะครับ ก็ งานเช้าอีกแล้ว มากรุงเทพทีไรงานเช้าทุกทีเลย ตอนนี้กล้องลืมเอาที่จับมานะก็ต้องถือเองมันก็จะเผื่อเฟรมมันเบี้ยวหน่อย ก็เดี๋ยวเสร็จ ถ่ายโปรโมทที่นี่ครับตอนเย็นก็เดี๋ยวเราไปงาน 90 Lover กันต่อ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันครับ จอดล้างรถมาเมื่อ10 นาทีที่แล้ว ชุ่มฉ่ำเลย นี่เรามาถึงปั๊มที่นัดเจ้าป่านแล้ว โอ้ชุ่มฉ่ำกันเลย เปียกๆเลย ดูสายฝน โอ้โห
เอาได้เบาพี่
มาแล้วครบ พี่อามาแล้วครับ ครบ3หน่วย เตรียมเข้าไปที่สถานที่ถ่ายทำได้ เป็นไงครับพี่อา
พี่สวัสดีครับ
ล้างรถมาซะเลี่ยมเชียว
กูไม่น่าล้างเลย ไม่น่าล้าง
<laughs> ของผมนี่ก็ โอ้โห ล้างเสร็จขับมาได้ครึ่งทาง ก็ตก ก็ทำใจแล้วแต่ก็ดีกว่าไม่ล้างพี่
ทำไมอ่ะผมอ่านขาดแล้วไงว่าล้างแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย
โอ้
ยัน
ผมไม่ค่อยแม่นหรอกไอ4 ถึง
Transition
7เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยแม่น แต่ก็แบบโอเคไอรุ่น pop-up เนี่ยยังพอไปได้ แต่รุ่นเนี้ย
คนเล่นน้อยครับแล้ว
มันแรง
ตอนนี้เตรียมถ่ายอินเสิร์ตรถแต่ละคันอยู่นะครับผม
น้อยกว่า เพราะว่าก็กระโดดไปซื้อรุ่น ป้า
ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับไปงานทางนู้นกี่โมง
บางคน
เดี๋ยวรอถ่ายโปรโมทเสร็จแล้ว เดี๋ยวว่ากัน นี่ครับ อันนี้คือทีมตอนนี้ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายต่อละ นี่
เมตรแรกและคอยครับ
ไหนนะคอย
กี่ม้าครับคำถามยอดฮิต
ล่าสุด 10 เมตรครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ คนละม้า
ล่าสุดไฮบูท434 ครับ
434ตอนนี้
น่าจะหายไปเยอะแล้ว
เจ้าสำนักชวนให้ไปทำเพิ่มยังฮะ
ชวนแล้วชวนแล้ว
เชิญอยู่ตลอดใช่ไหม
ชวนวางอะไรนะ 2GR อะไรสักอย่าง
โอ้ V6 3,500
อย่า ไม่ ไม่แล้ว
โอ้ย
อย่าเลย
อันนี้เทอร์โบเป็น GReddy ใช่ไหมพี่
ใช่
อืม
ตัวนี้เป็น 06 25G ก็ต้องมี
06 25G
cam
ใช่
ถ้าไม่มี cam ก็วิ่งยากหน่อย
แคม HK
ไส้เดิมนะฮะ
ไซส์เดิม
ไส้เดิมไม่แกะแต่กล่อง
ไม่แกะ
<laughs> ตอนนี้เราไม่แกะไม่กล่องกันนี้ไม่แกะแต่กล่อง
ไม่แกะแต่กล่อง
ในรถพี่อาครับ แบรนด์เนมทั้งตัวเลยเครื่อง เอ๊ะภายในรถพี่อาครับ เบาะบาย
แสดงว่าที่นั่นเขาโตโยต้าเยอะนะเป็นแหล่งรวม
วอก้า
เขาทำแต่แบบ จริงๆเขาโฟลว์เครื่อง
ใครเนียนมากคันนี้เนียนมากๆครับพี่อาสายเนียนอยู่แล้ว
เพราะว่าวันนั้นผมไปเซ็นเอกสารยันเนี่ยนะ
นี่ เป็น
โอเคแหละ
C1
ว่าวัน
ทั้งคัน
ไอ้กับพี่บินก็บอกถ้าเผื่อไม่มีติดขัดอะไรนะ
เอ้า
ให้ติด
หล่อและเนียนมากแต่เจ้าของไม่ค่อยเอาออกมาขับ
พูดเขา
คันนี้เกณฑ์7เงินล้านนะฮะ
เงินล้านเลยเงินดาว
เจ้าของบอกว่าอยาก500ม้า
ไปวะไม่เคย
รอคิวนทรอยู่ว่านทรจะทำให้เมื่อไหร่ นี่
พูดเองเออเอง
<laughs> บอกถ้านทรพร้อมเมื่อไหร่บอกเลยจะเอาเข้าไปเซ็ตเทอร์โบ
ไม่ต้องถามว่าผมมีตังค์พร้อมเมื่อไหร่ดีกว่าอันนั้นเหมาะกว่าเยอะ
<laughs> อันนี้ท่ออะไรครับ
ท่อ JTC ครับ
เฮ้ยแต่เสียงเพราะอยู่นะ
ท่อดีครับดีท่อ
เฮ้ย
ที่เหลือที่
เดี๋ยว เฮ้ยถามคำถามยอดฮิตของรถคันนี้หน่อย ทำไมจุกลมต้องมี2อันครับเห็นเขาถามกันเป็น10คนแล้วอยากถามมั่ง
ถามพี่เคน
เนี่ย
พูดเล่น เข้าอากาศถ้าเป็นการแข่งขันในประเทศญี่ปุ่นมั้งครับจะปล่อยอากาศ ร้อนอากาศเย็นเข้าไปทางนี้แล้วปล่อยอากาศร้อนออกทางนี้
อ๋อก็คือเขาคุมอุณหภูมิยาง
คือ หรือมี อีกระบบหนึ่งมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาคิดกันคือ เติมสองอันนี้ให้ลมทั้งวงเนี่ยเสมอกัน
เข้าใจละ
นั่นแหละ
ก็คือเหมือนพวกรถแข่งเขาจะพยายามคุมอุณหภูมิยางให้มันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเห็น
ซูมมากเลยครับมันสนิมกินหมดเลย
คนถามแบบเยอะมากใครมาเห็นรถคันนี้เขาเอ๊ะทำไมจุกลมมีล้อละ2อัน
เมื่อก่อนมีแต่คนถามบอกว่ารถเป็นไงบ้างดีไหม
เดี๋ยวนี้มาถามแต่จุกลม
ถามไปจุบลมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือแบบสนใจกันเรื่องจุกลมอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่สนใจอย่างอื่นนะ
เมื่อก่อนถามนะว่าเจน 7ขับเป็นไงบ้าง
นี่พี่อาจับหลายรอบแล้วน่าจะอยากได้แหละ
แลกกว่าพี่
เลขบัญชีพี่ขอเดี๋ยวเอาเลขบัญชีไป
แลกได้เลยราคาพอๆกันน่ะ
เลขเลยเหรอ
แลกเลย
เหรอ
มันท่อรูร้อยเท่ากันปะ
เท่า
ถ้ารู้ร้อยออฟเดียวกันเลยพี่ เนี่ยพี่อามีความสนใจ
18ก็ได้นะผมก็ขี้โหลเตี้ยอะไรเตี้ยมากเลย
เสร็จจากงานโปรโมทแล้วครับ ตอนนี้3 โมง ต้องไปงานพี่เล็กต่อ GPS บอกอีก36 นาทีโน่นอีป่านอยู่โน่น ตอนแรกว่าจะไม่ไปสุดท้ายไปด้วยกันหมดนะ เฮ้ย พี่อาอยู่ข้างหลังนะฮะ จะไปถึงกี่โมงเนี่ยฝนก็จะตก เริ่มทยอยเข้างานแล้วครับ ดังที่คาดไว้ แถวยาวเลย หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว วันนี้ เดี๋ยวกลับไวหน่อยเพราะออกมาตั้งแต่เช้าละ แล้วก็เริ่มเพลียกันแล้วด้วย สงสารเพื่อนๆหลายๆคน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ